พระเอกมากฝีมือพูดแล้วจะอยู่หรือไม่ไปต่อกับช่อง7กระแสฮอตกระแสปังไม่แผ่วเลยสำหรับพระเอกสายดราม่าวัย 32 ปี แบงค์อาทิตย์ที่ช่วงนี้งานรุมหนักมากเร่งถ่ายละครรักในรอยลวงอยู่และตอนนี้ก็มีละครป้อมปางบาน on air อยู่ส่วนกระแสข่าวสัญญากับทางช่อง7หนุ่มแบงค์บอกว่ายังมีสัญญาเหลืออยู่ยังรักช่อง7อยู่ไม่มี plan ไปไหนเพราะสิ้นเดือนนี้น่าจะได้เข้าไปคุยเรื่องสัญญากับช่องก็น่าจะต่อสัญญาอยู่ไปเรื่อยๆยังคง happy กับบ้านหลังนี้ช่วงนี้ happy เรื่องงานแล้วเรื่องความรักก็ happy ไม่น้อยเช่นกันกับนางแบบสาวสุดแซ่บสกุลกัญญาภัคพงศักดิ์ยืนยันว่ายังไม่มีข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอนเพราะยังสนุกกับการทำงานการใช้ชีวิตแบบนี้อยู่อีกประมาณ 3-4 ปีรอให้ทุกคนพร้อมค่อยคุยกันเรื่องแต่งงาน